สวัสดีสวัสดีครับุกนสวัสดีจ้าสวัสดีคาสวัสดีออนไกันไหมน้าไม่พูดไหมไ่าอยู่เบื่หาวเื่เลยหรอจริงป้ะหางไม่เปิดเลยนะีหนึ่งทำไมน้าห้างหรอเอาดีๆเอาดีๆโกหกเลยเจ้ดี ได้กินข้าวมาหรือย <is> <function als> ังนะยังโอเคเลี้ยงเอาเมฆเลี้ยงเอาเมเลี้ยงเอาเมฆเลี้ยงอคำยังเราไปชอปได้เราไปดาราไปชอปได้เลี้ยนเราไปเรียนเราเป็นป่าดิต้องเก็บเงินแล้วเก็บเงินจริงิหรอกมันนั่งจริงจริงหรอ กูจริงจริงขโมจริงอันนี้อบอรหรอันนี้เนลักษณะนะมาแล้วความสุราอืออลาวดีครับท่านผู้บดีนะครับ